สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการดูวิดีโอบนทุกหน้าจอนะครับผมอาจจะเร็วไปนิดนึงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ครับผมอันดับแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่แอป Safari นะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ YouTube ครับ แต่ไม่ต้องกดคำว่าเปิดในแอปนะครับ ครับผมเราก็ดูจาก YouTube ใน Safari ครับผมจากนั้นก็เลือกวิดีโอนะฮะ แล้วพอได้วิดีโอที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็กดขยายจอนะครับผม กดขยายจอปุ๊บแล้วมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ข้างๆกากบาทมันจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรชี้ลงด้านล่างนะครับผม ข้างๆกากบาทด้านซ้ายมือนะครับ ให้เรากดไปดึงที จากนั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผมเรียบร้อยฮะ เราสามารถขยายหน้าจอหรือว่าทำให้หน้าจอเล็กลงได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นได้ทุกแอปเลยนะครับ ครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ